ครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมานะครับผมเปิดกล่องกุญแจกันนะครับซึ่งทาง Zone four no limit นะครับหน้าแฟนเพจของเขานะครับได้นะครับจัดกิจกรรมไม่ได้กิจกรรมหรอกต้องบอกว่าเขาแจกดีกว่าให้เราใส่โค้ดแล้วก็แจกนะครับซึ่งนะครับมันจะแจก ไอ ดี ละสองอันนะครับผมก็ไปรวบรวมมาทั้งหมดก็เป็นกุญแจสามได้สี่สิบห้าดอกนะครับผมก็มันก็เยอะอยู่นะสี่สิบห้าดอกก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าจริงๆคือที่เราอยากได้ที่สุดก็โหฉายาก็กลัวอะมันต้องไปกุญแจสี่ว่ะแต่แบบได้ บาย X ได้ H รถก็น่าจะโอเคน่าจะได้ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทอยู่นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าเราจะได้ไหมก็หวังไว้ว่าฉายาน่าจะออกสักอันนึงนะครับผมก็เท่าไหร่นะสี่สิบห้าก็เป็น สามสิบเอ็ด เอ็ม นะครับผมก็ไม่แพงนะ สามสิบเอ็ด เอ็ม นะเดี๋ยวนี้ M มันถูกนะครับก็ลองมาแรกๆซื้อๆกันดูแต่ว่าที่จะแพงและหายากที่สุดก็คือกุญแจครับกุญแจแม่งหายากกล่องมันซื้อได้อย่างเงี้ยแต่กุญแจเนี่ยมันจะหายากต้องรอเขาแจกบ้างต้องเปิดให้ได้บ้างโอ้วุ่นวายที่เป่งเลยนะครับผมแต่ว่าวันนี้เราจะมาเปิดให้ดูกันสี่สิบห้ากล่องนี้เราจะได้อะไรหรือเปล่าก็กระเป๋าก็จะเต็มๆหน่อยอ่ะมันก็แบบก็ก็ให้มันรกๆหน่อยแล้วกันไม่เป็นไรนะครับผมพยายามเคลียร์ที่สุดแล้วมันก็เคลียร์ได้แค่นี้โอเคนะครับเดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเราจะเปิดกันในอ่าใน My Room แล้วกันถ้าเปิดในวอลเฮ้ยถ้าเปิดในทาวเนี่ยจะไม่เสียวมันไปรุ้นไม่รุ้นเราไปรุ้นรุ้นหน่อยนะครับผมก็ ลุ้นให้มันเป็นกุญแจสี่แล้วกันผมลุ้นอย่างเดียวขอให้เนี่ยในสี่สิบห้ากล่องของกุญแจสี่สักสองดอกเนี่ยเพื่อไปลุ้นต่อนะครับผมนะครับขอให้มันได้กุญแจสี่บ้างนะครับแล้วก็ที่ผมชอบที่สุดคือสว่านนะผมชอบสว่านขุดแก้วนะเพราะว่าผมเวลาว่างๆผมจะขุดเอาไว้ก็ ก็ไม่ลุ้นอะไรไม่หวังอะไรก็ขอแบบกุญแจสี่สว่านขุดแก้วแล้วก็ฉายาถาวรแค่นั้นก็พอนะครับผมเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าแต่ว่าโอกาสมันได้ยากมากแล้วมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยโอกาสมันออกยากที่เป่งนะครับโอเคไปเปิดกันเลยดีกว่าเพราะมันเป็นการเสียเวลาและนาทีนะครับไปเลยหนึ่งดอกดอกแรก หน้าอเมริกันฟุตบอลแต่ว่าเป็น rare นะมันเป็น rare เห็นปะแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้มันคือหน้ากุ๊กลวกหน้านึงอะครับผมก็ไม่อยากได้แต่ว่าเราได้มาแล้วก็เอาแล้วกันอย่าไปต่อครับ ได้ถุงมือโอ้โหผมใส่อยู่นะเห็นปะเห็นถุงมือเอากูถอดกางเกงออกกันไปเนี่ยอ้าวโอ้อนาจารย์ที่เบ่งเลยโอ้ถอดกางเกงเปิดแก้เอ้ยเปิดเปิดเปิดของตายแล้ว จี เอ็ม เขาไม่ให้แล้วอย่างเงี้ยเปิดถอดกางเกงไว้นะ <laughs> ไอ้ฮาจิกูถอดกางเกงตัวเองออกเฉยเลย ไปเปิดต่อครับ โอ้โหอันนี้ไม่อยากได้ <laughs> ไม่อยากได้อันเนี้ยอันนี้อย่าออกอย่าออกพวก potion เนี่ย กุญแจสองโอ้โหกูคิดว่ากุญแจสี่ ขอหน่อยขอหน่อยขอกุญแจสี่เหอะอยากได้กุญแจสี่ โอ้โหกางเกง มีใครอยากได้บ้างกางเกงอะกูให้ว่ะ <laughs> พวกของผมเยอะมากอะ เนี่ยกูให้จริงนะใครอยากได้บอกเลยมามาเอามาเอาไป <laughs> โอเคนะครับผ่านไปห้ากล่องก็ก็เกลือล้วนๆนะ โอ้โหอันนี้ยิ่งกากเลยครับกากมากก่อนผมได้ไปดูก่อน จะลบทิ้ง ลบทิ้งไม่เปิดด้วย แม่งลบคลังไปเปิดต่อครับ ปั๊บโอ้โห ที่ดวงกากจังวะดวงกูโคตรกากอะ ฮัลโหลกุญแจสองอีกแล้วไม่เอาเอากุญแจสี่ เอากุญแจสี่เหอะกูไหว้แล้วกูไหว้แล้วกูไหว้กูอยากได้กุญแจสี่ของกุญแจสี่ เกงโอเคเกงลอยมาเลย คลังกูใกล้เต็มแล้วแหละน่าจะเต็มแล้วแหละ น่าจะใกล้เต็มแล้วแหละ ของโค้งของแคสนี่ potion โถไอ้บอสมันมาพิมพ์ไงว่าดวงกากเนี่ยกากเลยโหบอสบอสออกไปไหนก็ไปไป หยอกหยอกหยอกครับบอสเราเล่นเราเล่นเราเล่น นะครับ ไปต่อโห มันผ่านมาสิบกว่าอันแล้วดิ สิบกว่าอันแล้วยังไม่ได้เลยอะ จากกุญแจสี่ยังไม่โผล่เลยอะ โอ้ my god potion รัวๆเฮ้ยใช้ยันเซิร์ฟปิดก็ไม่หมด เนี่ยโอ้โหอะไรอะ เฮ้ยเอาดีๆหน่อยดีเฮ้ยไม่เล่นนะเนี่ยโอ้ตังหนึ่งล้าน โอ้ตังหนึ่งล้านแล้วมาทำไมกูซื้อกล่องไปต้องสามสามสิบล้าน เอาตังค์ไม่กูหนึ่งล้านกูคุ้มปะเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็งอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกด potion ทิ้งก่อนมันเป็น trick มันเป็น trick อ๋อต้องใช้ได้ในวีเท่านั้นเออเปิดต่อก็ได้ เซ็งว่ะ สว่าน <laughs> ได้สว่านแล้วโอเค โอเคได้สว่าน
เหมือนได้ไข่กากครับผม
เอาเอาเอามันขุดแก้วนะสว่านมันคือสว่านขุดแก้วไปลุ้นบวกยี่สิบ ไปลุ้นบวกยี่สิบเอาเอาสว่านเอาสว่านเอา อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาเอาสว่าน <laughs> แต่สว่านเว้ยขุดแก้วเว้ยกดรัวๆไม่เอาอะมันคลิปมันไวไป เดี๋ยวไม่ลุ้นเดี๋ยวไม่ลุ้น โผล่กุญแจสองอีกแล้วอะไรวะ ได้จังเลยวะได้เบื่อบ่อยไม่เบื่อบ้างไหมวะโอ้โหได้เสื้อกูจะครบเซตแล้วเดี๋ยวกูใส่เซตอเมริกันฟุตบอลแม่งเลย ตังค์อีกหนึ่งล้านโอเคขอบคุณนะซื้อสามสิบล้านได้มาสองล้านคุ้มคุ้ม คุ้มตายเลยกู เหลือยี่สิบแล้วอะผ่านไปยี่สิบห้ากุญแจสี่ไม่ออกไม่ได้อันเดียวอะ กูอยากได้สว่านทำไมอะกูไม่เกลือ โอ้โห ไม่เกลือนะนี่นี่ขนาดไม่เกลือนะถ้าเกลือจะขนาดไหนวะเนี่ย อุ้ยอะไรอะมันคืออะไรอะโหลโกลเด้นเอ็กอะบอกอะ เปิดได้ไข่ ตกใจดีตกใจดีกูทำให้มันตื่นเต้นมันก็แหละมันเปิดได้กากๆก็แหละแล้วก็ผมไปหาลบ item ก่อน อ่าลบอันนี้ได้อ่ะแล้วผมจะเปิดให้ดูเลยนะ เดี๋ยวนะแบบเฮ้ยมันคืออะไรอะพี่มันดีหรือเปล่าเนี่ยมันเปิดได้ไข่กวกๆพวกเนี้ยแล้วก็ต้องมารุ้นต่ออีก เดี๋ยวก็ต้องมารุ้นต่ออีกนะขอเป็นมาอา magic โอ้ได้ monkey ไอ้กุ้งไม่น่าเมน monkey เลย ได้ไข่ monkey นะครับผมก็เนี่ยมันต้องมาลุ้นต่อเดี๋ยวเห็นปะเนี่ยมันก็ยังมีของกวกๆอีกเพียบอะ ไปออก legend ไป ได้คืนมาสัก สามสิบสี่สิบ M ก็ยังดีวะ ออกไปเลย legend ลูกพ่อ unique ขอบคุณครับ ยังดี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 ดีที่มันออก unique นะดีไม่ออกกาก โหแม่งกากอย่างวะของกากเลย โอ้โหดูดิ ขอกุญแจสี่บ้างโอ้อีกหนึ่งล้านได้สามล้านแล้วกู
ดวงพี่กล้าเกิน
โอ้ไอ้บอสกูได้สามล้านแล้วบอส
ดวงพี่กล้าเกินไม่ไหวไม่ไหว
เนี่ย ได้แต่กุญแจสองอะบอสบอสมึงมึงพูดพูดมากอะบอสกูแบนดิสไปมึง
โอ้โคตรแย่โอ้
ไม่ไหวแล้ววะบอสบอสพูดมากเกิน บอสแช่งอะบอสโอ้โหดูดิได้แต่กากๆอะบอส เฮ้ยเฮ้ยกุญแจสี่ไอ้บอส มาเว้ย มาเว้ยบอส้
โอ
ไอ้บอสก็ได้กุญแจสี่แล้วบอสเอาละกูได้ลุ้นเนี่ยแต่กูได้ลุ้นฉายาโซนโฟถาวรละ ไม่สนใจแล้วก็ได้ลุ้นละกูได้ลุ้นละ
โอ้ไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิกูขออีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง จี เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม อีกดอกหนึ่งโอเคอีดอก I here too เอ้า ได้อะไรอ่ะได้สร้อยโซนโฟนะ สวยเปล่าปะ มันคือสร้อยโซนโฟได้ไหม มันเต็มปะนะไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม หายดูโอ้ยนี่ไงรีเจนด้วยใส่ให้ดูเลย เอ่อไม่เห็นนะเนี่ยเนี่ยมันอยู่ที่คอเนี่ยเห็นปะ มันอยู่ที่คอเนี่ยมันอยู่ที่คอมันอยู่ที่คอถอดเสื้อก่อนอนาจารทีนึงโอ้ยเฮ้ย อย่าดิ เห็นปะมันคือประดับมันคือสร้อยเห็นปะอยู่ที่คอเนี่ยใครอยากได้สร้อยที่มันไม่รกกันเนี่ย หมดกันกูเปิดมาอยากได้กุญแจสี่เฮ้ยฉายาใบเอ็กถาวร
ได้เหรอ
ได้เฉยเลยว่ะ มาขายได้เท่าไหร่วะ
เฮ้ย ร้อยสองร้อยมั้ง
สองร้อยเหรอ เฮ้ย
ไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยไม่ถึงสองร้อย
ไม่ถึงเอาร้อยเดียวร้อยเดียวก็เอาร้อยเดียวประมาณร้อยหนึ่งตีไปร้อยหนึ่งได้ปะ
ใช้ มาเจอเลยตาวทาวอนไบค์
เฮ้ยกูบอกแล้วอย่าดูถูกดวงกูเฮ้ยร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งได้ได้กำไรคืนแล้วที่เหลือกำไรหมดแล้ว
กากโอ้กากโอ้
ได้แล้วกูได้กูได้ฉายาใบเอกแล้ว ไม่สนใจแล้วก็ได้ใบเอกแล้วสบายแล้วสบายแล้วไม่เกลือแล้วไม่เกลือแล้ว โอเค ไปเปิดกุญแจสี่กันดีกว่าเอากุญแจสองด้วยเลยแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวกูได้ฉายาใบเอ็กถาวรเลยนะเว้ยมีใครสนใจไหมมีใครสนใจอยากได้เปล่าอยากซื้อเปล่า
สองบาทครับสองบาท
อะไรนะไปคุยกับคีรากมะม่วงไปมอสไป
โอ้โห
ไปไปไป ไปไปอย่ามาคุยกับกูบอสไปไปคุยกับรากมะม่วงไป สองบาทอะ
อย่างชอบเลย
แล้วก็ผมเปิดตังค์หนึ่งล้านอุ้ยกูได้สว่านเดี๋ยวก่อนค่อยใส่ถ้าใส่สว่านไปตอนนี้เราจะไม่สามารถ อ่าซื้อคงซื้อของอะไรได้ เอลขี้กากอะไรอะบอสบอสอะไรอะบอสบอสจะเอาความแค้นส่วนตัวมาดิประมาณสิบสองกล่องเปล่าวะกูดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนโอ้โหสิบแปดโอ้เยอะเกิน แล้วก็ซื้ออันสี่มาก่อนถ้ากูถ้าฉายาโซนโฟถาวรออกนี่กูต้องช็อกขนาดไหนวะ
โอ้มันคงจะออกไงหรอกโอ้
โอเคถ้ามันออกแล้วกูจะตอกหน้าไอ้บอสสักทีนึงว่ะ
ถ้าออกผมให้พี่ต่อยหน้าเลยอะ
เอาจริงเปล่า
มาดิมา
อ่าจริงนะจริงนะกูต่อยมึงนะกูตามไปต่อยถึงบ้านเลยนะ
มาเลย มาเลย
เออกูเปิดกุญแจสองก่อน ไอ้กุญแจสองไม่คิดอะไรมากเปิดไปเลยครับ อุ้ยฉายาใบเอกเอ้ยโอ้ยสามวันกูมีสามวันแล้ว
โอ้โห
สามวันสามวันบอสตกใจเลยบอสสามวันเฮ้ย โอ้ของกากากอะครับเนี่ย มันน่าจะของก๊กกัวมันคือ unique นะพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปย่อยตู้แม่งให้หมดเลย โอ้ยฉายาใบเอกแล้วบอสสามวัน แหมทีนี้ออกจังเลยนะกล่องเมื่อกี้นึงไม่ออก เนี่ยได้แต่ของก๊กกัวกับแปดแสนว่ะ กูซื้อมาสิบสอง เอ็ม กูได้แปดแสนโอ้กูคุ้มปะเนี่ย ได้กุญแจหนึ่งเอามาทำไมวะล่ะกุญแจหนึ่งผมไม่เปิดนะกุญแจหนึ่งอ่ะมันกากโอ้โหเฮดรถสามวัน
คุ้ม
โอ้หน้าอีกแล้ว
กุญแจมีเป็นร้อยอะ
คลังกูเต็มหมดแล้วไอ้ฮาจิก โหได้แปดแสนว่ะบอส แปดแสนอีกแล้วบอส
ถ้ากุญแจสี่เอ้ยถ้ากล้องสี่เปิดได้ฉายาแซสี่ผมให้พี่ต่อยหน้าเลยสิบที
โอ้จบ โอเคเปล่า
เอาว่า
มันมีฉายาโซนโฟถาวรป่ะ
เก๋มา
มีดิ
ดิวเลยมาดิว
มีชนโซนโฟกับบอสซับไปบอส กูต่อยมึงนะ
เออดิวเลยมาเปิดเลยเปิด
ไป ไปเลยไปเลย
เปิด
ไอ้บอสโซนโฟถาวรไอ้บอส
ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ โอ้โห กล้องขี้กากโอ้ เซตซี่ตรงไหนวะโอ้
โอ้กูได้ตังค์คืนแล้วพูดถึงกูได้ตังค์
สีแดงมาเลย
โคตรเลี่ยมมาเราอะโอ้
คืนแล้วกูกูได้ใบเอกแล้วกูได้ใบเอกแล้ว โอเคนะครับผมก็จริงๆได้ใบเอกมามันก็ถือว่ามันก็คุ้มคุ้มอยู่ใช่ไหมเฟียว่าคุ้มปะร้อยหนึ่งที่ลงทุนไปอ่ะเหลือตั้งสิบสี่ เอ็ม ด้วยคุ้มอยู่นะ
โอ้คุ้ม
คุ้มนะได้ใบเอกถาวร
คุ้มอยู่แล้วได้ใบเอ็กมา
ผมว่าคุ้มนะ
ใบเอ็กร้อยห้าสิบอ่ะ
ประมาณร้อยห้าสิบบาทครับก็เท่ากับว่าได้กำไรห้าสิบบาทเนาะก็เพราะก็เป็นกำไร
เลี่ยมเลี่ยม
ใช่ใช่
กำไรที่ดีเลยกำไรที่ดีเลยห้าสิบบาทก็เอาเชิงนี้ไม่มีตังค์นะครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแล้วก็ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนที่
<laughs>
donate เข้ามาขอบคุณจริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลง stream ไปก่อนนะครับก็ก่อนลง stream นะผมมีรูปของน้องบอสหน้ากลมมาฝากครับแปะ
โอ้ดูดิโอ้
แปะครับ แปะรูปครับแปะรูปน้องบอสก่อน
โอ้พี่โอแม่งโอ้
แปะรูปน้องบอสให้เต็มหน้าจอเลยแปะแปะแปะ
โอ้ดูพี่โอดิโอ้
แปะก่อนมันแช่งผม
โคตรเลี่ยมอ่ะ
เจอกันครับไปแล้วครับผมลาไปด้วยรูปน้องบอสหน้ากลมครับบ๊ายบายเจอกันโชคดี
โอ้โคตรเลี่ยมอ่ะโอ้